สวัสดีในเช้าวันนี้นะครับพี่ๆทุกคน วันนี้แบ่งปันอาหารสมองอีกแล้วครับในเรื่องของ mindset ที่เรียกว่า สิ่งที่หยุดและขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า หลายครั้งครับที่โอป้าได้เจอนักเรียนในคลาสเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีทักษะดี มีแบบจิตใจที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจนะ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เรามาดูกันครับว่าอะไรเป็นตัวหยุดพวกเขาและคนส่วนมากกัน จริงๆ แล้วมันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับที่หยุดคนแล้วก็ขับเคลื่อนคนไปข้างหน้า วันนี้จะยกตัวอย่างในเรื่องของ decision ครับ หรือว่าการตัดสินใจ สิ่งที่เราเนี่ยได้รับผลลัพธ์ในวันนี้มาจากการตัดสินใจในอดีต ตั้งแต่เด็ก ระหว่างทางและจนโตจนปัจจุบัน ว่าเราเนี่ยจะเป็นอะไร ว่าเราจะทำอะไรกันแน่ หลายครั้งเนี่ยเราโมโห เราเกลียด เรามีความเศร้า เรากังวลปะปนกันไป แต่ทุกครั้งเนี่ยเรามีการตัดสินใจอยู่2แบบครับ ข้อที่ 1 การตัดสินใจแบบรู้ตัว นั่นก็คือการมีสติรู้ตัวจริง ๆ ว่าทำไมเราจึงตัดสินใจเช่นนั้น เช่นทำไมเราถึงโกรธ อันนี้เรารู้ตัวในระดับที่มีสติ ใช่เรากลัว เรากังวล เราโกรธ เราเศร้า แต่เราก็รู้ตัวนะ และเราก็ตัดสินใจทำพฤติกรรมนั้นออกมา หรือถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น คุณสร้างตัวตนคุณไลฟ์สดประสบความสำเร็จ แล้วมีเพื่อนๆไปถามคุณว่า คุณทำยังไงอ่ะถึงไลฟ์สดแล้วมีคนดูเยอะ คุณสามารถบอกพวกเขาว่าคุณเนี่ยสามารถมีคนดูเยอะได้อย่างไร เป็นขั้นเป็นตอน step by step คือคุณรู้ตัวว่าคุณตัดสินใจที่จะพูดอะไร คุณทำเรื่องอะไร แต่คนส่วนมากครับไม่ค่อยได้มีข้อนี้เท่าไหร่ คือมีนะแต่ว่ามีน้อย มาดูข้อที่ 2 กันครับ การตัดสินใจในแบบที่ไม่มีสติรู้ตัว ไม่ได้หมายความว่าเป็นบ้านะครับ แต่หมายความว่าคุณเนี่ยไม่รู้จริง ๆ ว่าทำไมคุณทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเวลาคนถามคุณว่าทำไมเธอไลฟ์สดเก่งจังเลยทำไมเธอพูดเก่งจัง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันอาจจะโชคดีมั้งทำไมเธอมีเงินเยอะขึ้นร่ำรวยขึ้น ฉันอาจจะโชคดีมั้ง อาจจะฟลุกก็ได้ คือเขาไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่า สิ่งที่เขาทำลงไปทำไมถึงประสบความสำเร็จ หรือว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยทำไมมันจึงล้มเหลว การตัดสินใจในแบบที่ไม่มีสติรู้ตัวมันน่ากลัวมากๆนะครับ มันเหมือนกับคลื่นใต้น้ำที่เราทำทุกอย่างลงไป จะเรียกว่าทำไปวันๆก็ได้ครับ โดยไม่คิดอะไรเลย นั่นคือไม่มีสติรู้ตัวว่าอะไรจะต้องเกิดขึ้น แต่เชื่อนะครับ ผลลัพธ์ของเราทุกวันเนี่ยที่เราได้รับในวันนี้ปัจจุบันนี้มาจากการตัดสินใจในระดับที่ทั้งมีสติและไม่มีสติรู้ตัว แล้วอะไรล่ะ ที่มีผลต่อการตัดสินใจของเรา นั่นก็คือจิตรู้สำนึกครับ หรือว่า conscious mind จิตของเราจริง ๆ มันมีอยู่ 3 จิตครับ จิตรู้สำนึก conscious mind จิตใต้สำนึก unconscious mind สนามจิตก็คือ field mind เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับจิตรู้สำนึกนะครับ จิตรู้สำนึกเนี่ยมีหน้าที่ decision ครับ ตัดสินใจ ที่จะคิด พูดทำและรู้สึกผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่คุณได้พบเจอได้ยิน ลิ้มรสหรือได้สัมผัสต่างๆ ก็แสดงว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ต่างๆ ที่คุณได้พบเห็น ได้เสพ ได้ใช้เวลากับมัน นั่นหมายความว่าเมื่อเราเนี่ยใช้ร่างกายของเราไปมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องนั้นก็จะกลายเป็นแฟ้มข้อมูลของเรา จนกลายมาเป็นประสบการณ์ ที่คอยสนับสนุนให้จิตรู้สำนึกมันตัดสินใจแบบนั้น เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบเสพข่าวดาราเลิกกัน คุณเป็นคนที่ชอบเสพข่าวรถชนกันฆ่ากันตายหรือว่าข่าวอาชญากรรม คุณเชื่อไหมครับ การตัดสินใจของคุณต่างๆ จะเต็มไปด้วยความกลัวนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแต่ความไม่ไว้ใจ ความน่ากลัวเต็มไปหมด ความเศร้าสลดเป็นต้น เพราะว่าอะไรครับ ข่าวอาชญากรรมเนี่ยมีแต่เสียงร้องไห้เต็มไปหมด มีแต่เสียงกรีดร้อง คนฆ่ากัน คนทำร้ายกัน หรือมีแต่เรื่องที่จะต้องสลดหดหู่จริงไหมครับ แต่เปลี่ยนใหม่ คุณเสพพอดแคสต์ คุณเสพสัมมนา คุณเสพคอร์สออนไลน์ หรือว่าคุณเสพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดีๆ เช่นธรรมชาติ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่มันจะลงใจ อันนั้นก็เป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่งที่คุณจะตั้งใจเสพ ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราตัดสินใจแบบไม่มีสติรู้ตัว เขาเรียกว่าฉันปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แล้วคนส่วนนี้นะครับก็มักจะโทษโชคชะตา เพราะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจแบบมีสติรู้ตัว เขาเรียกว่าฉันจงใจให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ฉันจงใจสร้าง ฉันตั้งใจเลือกทุกอย่าง เช่น คุณตั้งใจรับประทานอาหารที่ดีเพื่อรักษาสุขภาพของคุณ คุณตั้งใจไปฟิตเนส เพื่อที่จะออกกำลังกาย หุ่นดี ร่างกายแข็งแรง คุณตั้งใจนั่งสมาธิเพื่อให้คุณจิตใจผ่องใส เป็นต้น ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจอันนี้คือมันจะเกิดขึ้นตามที่คุณต้องการครับ และแน่นอนครับ เมื่อคุณตั้งใจให้มันเกิดขึ้น คุณจะทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น แม้ว่าเป้าหมายจะอยู่สูงก็ตาม แต่คุณจะ flexible หรือว่ายืดหยุ่นในวิธีการที่คุณเนี่ยจะต้องไปถึงมัน คือไม่ได้หมายความว่าคุณจะถึงเป้าหมายเลยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาระหว่างทางก็ได้ แต่คำว่าทำทุกอย่างคือ คุณไม่มีข้ออ้างแล้วอ่ะ คุณไม่มีความกังวลและสงสัยในตัวเองและสิ่งต่างๆแล้ว คุณจะเปลี่ยนทุกวิธีครับ เพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ และคนที่เขาจงใจสร้างทุกอย่างให้เกิดขึ้นมาเนี่ย เขามักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจกว่าคนที่ไม่ได้ตั้งใจสร้าง คือฉันปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น เรื่อยเปื่อย เอ้อระเหยลอยชาย นั่งเหม่อลอยไปวันๆ ไม่คิดอะไรเลยถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เพราะฉะนั้นคนที่เขาตั้งใจให้ผลลัพธ์เกิดขึ้น มันก็จะมีความมั่นใจมากกว่าว่า ฉันน่าจะประสบความสำเร็จแน่นอน หรือฉันประสบความสำเร็จแน่นอน ฉันน่าจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี คนเหล่านี้จะมีความคาดหวังที่ดีกว่าครับ และเดี๋ยวเรากลับมาดูที่จิตรู้สำนึกอีกครั้งหนึ่งครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าจิตรู้สำนึกเนี่ย มันตัดสินใจทุกอย่างผ่านประสบการณ์ที่ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5 เห็น รู้สึก ได้กลิ่น หรือว่าลิ้มรส หรือว่ามีการสัมผัสต่างๆ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณควบคุม environment หรือว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณ ให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ดีได้ หรือสิ่งที่คุณเสพเนี่ย หรือสิ่งที่คุณไปมีส่วนร่วมไปมีประสบการณ์ เช่น เปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ เช่น ข่าวสารต่างๆ ทั้งทางโซเชียลมีเดีย หรือว่าทางหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆ ให้เป็นข่าวที่จรรโลงใจ หรือแม้แต่การที่แต่ละวันเนี่ยเราเสพโซเชียลมีเดีย เราถูกเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนสมาธิและโฟกัสมากมาย คุณรู้ไหมครับว่ามีหนังสือหลายเล่มนะครับที่พยายามจะบอกเราว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเปลี่ยนสมาธิของเราให้กลายเป็นคนที่มีสมาธิสั้นแล้วก็น้อยลงครับ เพราะว่าวันนี้เรากดไปเจอหมาแมว อีกไม่กี่วินาทีเราเจอข่าวฆ่ากันตาย อีกไม่กี่วินาทีเจอข่าวคนรักกัน อีกไม่กี่วินาทีคุณเจอคอนเสิร์ต เห็นไหมครับ บอทเนี่ยของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เราได้เจอทุกอย่างเนี่ยหลากหลายมากๆเลย เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนวิธี เช่น คุณตั้งใจจะเสพอาหารสมองที่เป็นความรู้ คุณก็กดปุ่มค้นหาเลยครับว่าอาหารสมองและความรู้ คุณก็จะเจอแต่สิ่งที่คุณเนี่ยต้องการเสพ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไถที่หน้าฟีดข่าวของทุกโซเชียลมีเดีย มันก็จะเจอทุกสิ่งครับที่นำเสนอมาให้คุณ เที่ยว สัตว์ อาชญากรรม ฆ่ากันตาย หาเงินทอง ข่าวคนเลิกกัน ปะปนกันไปครับ สิ่งนี้นี่แหละครับกลายเป็นประสบการณ์ของคุณจำไว้เลยว่าเมื่อเราพบเห็นสิ่งใด มีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายมาเป็นการตัดสินใจของคุณ ซึ่งนั่นแหละครับเป็นสาเหตุสำคัญที่มันหยุดแล้วก็ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า เพราะว่าเมื่อจิตรู้สำนึกเนี่ยเสพอะไรซ้ำๆแล้ว มันจะส่งสิ่งที่เรียกว่า message หรือข้อความนัยยะไปยังจิตใต้สำนึกหรือ unconscious mind และจิตใต้สำนึกหรือ unconscious mind มีหน้าที่เพียงแค่ให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณคิด รู้สึก พูด และทำซ้ำๆ เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกไม่มีหน้าที่แยกแยะว่าอะไรดีหรืออะไรเป็นเรื่องที่ไม่ดี เช่น คุณมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกาย แล้วคุณก็เฝ้าพร่ำบ่นอยู่อย่างนั้น การบ่นของคุณเนี่ยเป็นการเรียกร่างกายที่เจ็บป่วยมากกว่าเดิมเข้ามา สงสัยไหมครับกินยาอะไรก็ไม่หายสักที เป็นเพราะว่าเฝ้าพร่ำบ่นจนเกินไป เพราะสุดท้ายนี่เนี่ยคุณต้องการสุขภาพที่ดีใช่ไหม แต่คุณก็ยังบ่นว่า โอ๊ยสังขารมันไม่ดีเลย โอ๊ยร่างกายทำไมเจ็บปวด ทำไมฉันเจ็บป่วยอย่างนี้ นั่นแหละครับ จิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะได้ว่า คุณอยากจะร่างกายดี หรือว่ายังต้องการความเจ็บป่วย แต่สิ่งที่จิตใต้สำนึกให้ก็คือร่างกายที่ไม่แข็งแรงนั่นเอง ยิ่งคุณบ่นถึงความจน ความเจ็บ ความกลัว ความเศร้าต่างๆ คุณก็จะได้สิ่งนั้นมากกว่า นี่คือกลไกการทำงานของจิตรู้สำนึกที่สอดคล้องกับจิตใต้สำนึก และเมื่อจิตใต้สำนึกเนี่ยออกคำสั่งว่าคุณเนี่ยต้องการสิ่งนี้ ทั้งดีและไม่ดีมันไม่สนใจ มันก็จะส่งไปยังสิ่งที่เรียกว่า field mind หรือสนามจิต ซึ่งแน่นอนครับ field mind หรือสนามจิตจะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา เปรียบเสมือนกับว่าคุณโยนบูมแมลงออกไป ถ้าคุณโยนบูมแมลงที่เป็นลบ มันก็เป็นเรื่องลบเข้ามา ถ้าคุณโยนบูมเมอแรงที่เป็นบวก เช่น ฉันรู้สึกดี ฉันมีความสุข อันนี้คุณก็จะดึงดูดเรื่องที่มันเป็นบวกเข้ามา กฎของมันก็คือสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา เพราะฉะนั้นจงระวังสิ่งที่คุณเสพทั้งหมด และการมีประสบการณ์ร่วมทั้งหมด เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า decision หรือว่าการตัดสินใจ หวังว่าวันนี้พี่ๆจะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ในพอดแคสต์วันนี้นะครับ โอป้าเชื่อว่าเวลาของพี่ๆมีคุณค่ามากมายครับ เพราะฉะนั้นโอป้าก็จะรักษาเวลาพี่ๆด้วยการที่ให้แต่เนื้อๆทั้งนั้นนะครับในแต่ละพอดแคสต์ไม่ได้เบิ้ลเบ้ออะไรมากมาย เพราะฉะนั้นมีใครชอบแบบนี้ไหมครับ เนื้อๆเน้นๆมาเลยในพอดแคสต์บอกฉันมาเลยว่า key สำคัญมันคืออะไร ใครชอบแบบนี้พิมพ์คำว่าชอบให้หน่อยละกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับโลกภายในแบบนี้จิตรู้สำนึกจิตใต้สำนึกต่างๆ เพื่อดึงดูดความสำเร็จก็สามารถเข้ามาเรียนคลาสฟรี NLP ของโอป้าได้นะครับ ยังไงติดต่อตามหน้าจอดังนี้นะครับ